สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราขอรายงานผลการปฏิบัติภารกิจสำคัญ ระหว่างวันที่ 3 ถึง 7 พฤษภาคม 2564 วันที่ 5 พฤษภาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรามอบหมายให้ นางสาวชนทิชา จันทศิริ นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ IGA จังหวัดฉะเชิงเทราปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ณ ห้องประชุมพญาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยางกูล ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรามีนายนฤชิต วิมิตนันทกุล ผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคล เป็นประธานการประชุม โดยให้คำปรึกษาทางวิชาการในการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐ คลินิก IGA ให้แก่หน่วยงานราชการส่วนภูมิภาค จังหวัดฉะเชิงเทราจำนวน 16 หน่วยงาน ต่อมาเวลา 11 นาฬิกา นายประสิทธิ์ ปตังคะโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมประชุม คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราครั้งที่ 24 ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 เพื่อป้องกันและระงับยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ณ ห้องประชุมมรุพงศ์สิริพัฒน์ ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา มีนายไมตรีไตรติลานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม วันที่ 7 พฤษภาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายประสิทธิ์ ปตังคะโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมประชุม คณะกรรมการภายใต้ศูนย์ประสานงานแรงงานนอกระบบจังหวัดฉะเชิงเทราภาคเอกชน ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณพ.ศ.
2564 ณ ห้องประชุมพญาศรีสุนทรโวหาร น้อยอจรยางกูล ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา มีนายณัฐประคำ ประเสริฐโสพล อาสาสมัครแรงงาน ประจำตำบลเกาะขนุน อำเภอพนมสารคาม เป็นประธานในการประชุม ในการประชุมครั้งนี้ เพื่อชี้แจงบทบาทหน้าที่ และแนวทางการดำเนินงานของคณะกรรมการ และการดำเนินงานจัดตั้งหน่วยบริการชุมชน ซึ่งที่ประชุมมีมติให้จัดตั้งจำนวน 2 แห่ง ในระหว่างวันที่ 3-7 พฤษภาคม 2564 นายประสิทธิ์ ปตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ รับมอบสิ่งของและอุปกรณ์สำหรับสนับสนุน การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการป้องกัน ยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 เพื่อใช้สำหรับโรงพยาบาลสนามของจังหวัดฉะเชิงเทรา มีนายสรายุทธแก้วกุลปีชา รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นผู้แทนรับมอบ ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสถานประกอบกิจการจำนวน 4 แห่ง สถานการณ์ด้านแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรา ผลการดำเนินการรับคำร้องคร11 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 7 พฤษภาคม 2564 รับคำร้องจำนวน 6 คำร้อง 9 คน เป็นเงิน 234,156 บาท 64 สตางค์ ค่าชดเชย 1 คำร้อง 2 คน ค่าจ้างและอื่นๆ 5 คำร้อง 7 คน ยอดสะสมคำร้องตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 จนถึงปัจจุบัน รวมจำนวน 126 คำร้อง 266 คน รวมเป็นเงิน 11,382,881 บาท 41 สตางค์ ค่าชดเชย 55 คำร้อง 110 คน ค่าจ้างและอื่นๆ 71 คำร้อง 156 คน ผลการวินิจฉัยคำร้องเรื่องเสร็จจำนวน 3 คำร้อง 3 คน สิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับเป็นเงินจำนวน 155,914 บาท ยอดสะสมเรื่องเสร็จตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2563 จนถึงปัจจุบัน รวมจำนวน 129 คำร้อง 167 คน รวมเป็นเงิน 3,325,804 บาท 58 สตางค์ การรายงานข้อมูลสถานประกอบกิจการที่แจ้งหยุดกิจการชั่วคราวมาตรา 75 ต่อสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราระหว่างวันที่ 1 ถึง 7 พฤษภาคม 2564 จำนวน 5 แห่ง ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการหยุดกิจการชั่วคราว จำนวน 680 คน ทั้งนี้มียอดสะสมตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 จนถึงปัจจุบัน จำนวน 58 แห่ง มีลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจำนวน 9,511 คน ทั้งนี้ได้บันทึกข้อมูลลงระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 จนถึงปัจจุบัน ข้อเรียกร้อง 32 แห่ง ข้อพิพาทแรงงานไม่มี ยุติแล้ว 28 แห่ง ยังไม่ยุติ 4 แห่ง ข้อขัดแย้ง 4 แห่ง ยุติแล้ว 3 แห่ง ยังไม่ยุติ 1 แห่ง จำนวนการผละงานไม่มี กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน